ขณะเดียวกันวันนี้ต้องติดตามความคืบหน้าของกรรมาธิการยกร่างนะคะเรื่องสำคัญที่คุยกันในวันนี้ก็คือกลไกในการสร้างความปรองดองนะคะคุณบัญชา
ใช่ครับคุณประวิณมัยครับนับเป็นประเด็นหนึ่งที่ตอนนี้เรากำลังให้ความสำคัญนะครับว่าร่างกฎหมายดังกล่าวนั้นได้มีการพิจารณาและในที่สุดนั้นนำไปสู่ข้อสรุปได้อย่างไรนะครับเรามีการรายงานสด โอ บี ซึ่งจากอาคารรัฐสภากับคุณกมลเนตรนวลจันทร์นะครับไปติดตามการรายงานสดกับคุณกมลเนตรเลยครับเชิญครับ
ค่ะคุณบัญชาคะล่าสุดคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะคะได้ข้อสรุปหมวดว่าด้วยเรื่องของการสร้างความปรองดองค่ะโดยให้อำนาจคณะกรรมการอิสระเสริมสร้างความปรองดองแห่งชาตินะคะในเรื่องของการเสนอตราพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษให้กับผู้ขัดแย้งได้ค่ะ โดยคณะกรรมการอิสระเสริมสร้างความปรองดองแห่งชาตินะคะจะมีไม่เกิน สิบห้า คน ซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งจากผู้ทรงคุณวุฒิที่ไม่ฝักใฝ่การเมืองหรือสร้างความขัดแย้งส่วนอำนาจหน้าที่มีด้วยกัน เก้า ข้อ อาทิเสนอวิเคราะห์เพื่อหาสาเหตุความขัดแย้งความเสียหายที่เกิดขึ้นและเสนอแนวทางต่อคณะรัฐมนตรีหรือรัฐสภาโดยให้ประยุกต์จากผลการศึกษาขององค์กรต่างๆที่เทียบเคียงจากหลายประเทศเช่นผลการศึกษาของคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและการค้นหาความจริงเพื่อความสร้างความปรองดองแห่งชาตินะคะหรือว่าคณะกรรมการคอปและสถาบันพระปกเกล้ารวมถึงต้องเสริมสร้างให้เกิดการเรียนรู้สร้างเครือข่ายให้เกิดกระบวนการสร้างความปรองดองและเป็นกลางประสานระหว่างผู้นำความขัดแย้งทุกกลุ่มเพื่อหาข้อยุติและสามารถเสนอให้มีการตราพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษให้กับบุคคลที่ยอมรับและสำนึกผิดพร้อมพูดความจริงที่เป็นประโยชน์ต่อการสร้างความปรองดองโดยนายคำนูณสิทธิสมานโฆษกกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญชี้แจงว่าบุคคลที่จะได้รับการอภัยโทษนั้นจะต้องมีการบังคับเป็นบางกรณีนะคะและจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับโทษแล้วเท่านั้นพร้อมย้ำว่านี่ไม่ใช่การนิรโทษกรรม
อภัยโทษเนี่ยโทษยังคงอยู่ นะครับแต่ว่า ก็เป็นอำนาจที่จะมีการอภัยโทษโดยประมุขของรัฐนะครับซึ่งก็มี ในกรณีนี้ก็คือ เป็นการทั่วไปซึ่งโดยการเสนอของ นายกรัฐมนตรี
สำหรับคุณสมบัตินะคะของคณะกรรมการอิสระเสริมสร้างความปรองดองแห่งชาตินั้นนะคะจะถูกกำหนดไว้ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือว่ากฎหมายลูกนั่นเองค่ะคุณบัญชาค่ะ
ครับขอบคุณครับนั่นเป็นการรายงานสดจากอาคารรัฐสภานะครับ